ปีใหม่นี้ปี 2013 เป็นเลขที่ดีของคริสเตียนถ้าเราเกาะติดกับพระเจ้าหนึ่งก็คือเราสามก็คือพระเจ้าตรีเอกานุภาพ เข้าใจไหมคะหนึ่งคือเรา สามคือตรีเอกานุภาพพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าไม่ติดกัน นะ ฝรั่งเขาบอกเลข13มันเป็นเลขอาถรรพ์นะมีพระเจ้าเราเป็นหนึ่งพระเจ้าสาม เอเมน พระเจ้าก็จะบอกให้เราเกาะติดพระเจ้าอย่างมั่น มีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า ยึดพระเจ้าให้มั่นพระองค์จะเป็นผู้ทวีคูณในชีวิตของเราเอเมน สิ่งใหม่เราไม่ต้องพยายามวิ่งหาเงินทองเพราะเงินทองมันมีปีก เคยจับนกไหมไล่จับนกไหม จับไปก็กระโดดไปใช่ไหม เพราะฉะนั้น วางใจพระเจ้าเรามีความเชื่อในข้อที่17บอกว่าอะไร กำชับบรรดาที่คนที่ร่ำรวยในปัจจุบันนี้คือไม่ให้หยิ่งทะนง ฝากความหวังอยู่กับทรัพย์สินสมบัติที่ไม่จีรังไม่ยั่งยืน คือคนในโลกนี้บางคนรวยแล้วแบบหยิ่งเนาะอวดนะ แล้วเขาคิดว่าความมั่นคงเขาคือทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติไม่มีความจีรังยั่งยืน ดูน้ำท่วมกรุงเทพดิรถราคา3 ล้าน2 ล้านอะไร น้ำท่วมบ้านราคา50 ล้านท่วมนะไม่จีรังยั่งยืน ตายไปก็เอาไปไม่ได้ ใช่ไหม เรามาแต่ตัว เราก็ไปแต่ตัว เราไม่สามารถเอาอะไรไปได้ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราฝากความหวังไว้ในทรัพย์สมบัติไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่คริสต์สำหรับคริสเตียนแล้วเรามีความหวังใจในพระเจ้าคือเรามีความเชื่อว่าพระเจ้าจะเป็นผู้จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างบริบูรณ์เพื่อความเบิกบานใจของเราเอเมนถ้าเรามีความเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าก็จะให้ มันไม่ขาด มันดูเหมือนจะหมดนะ อาจารย์พระคุณของพระเจ้าจริง แล้วมันเหมือนกับพระเจ้าเนี่ยมีน้ำมันให้เราอยู่